เออ นั่น โอ้ หลานชายสองตัวเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ทั้งคู่เลย โอ้ปลาทุ โอ้ ไซโลครับ โอ้โห น่าจะโลกว่าที่ตัวนี้ ใหญ่มากอือ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาแพงสุดตั้งแต่ที่เราเคยทำเหมามาเลยนะครับ และเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้ลากอวนเอาปลาบางส่วนออกไปขายแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เราก็จะ สูบน้ำให้แห้งแล้วก็จะเอาปลาที่เหลือออกจนหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะลากอวนรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นจะสูบแห้งแล้วก็เอาปลาที่เหลือนะครับ ก็วันนี้มันจะได้เจอปลาตัวใหญ่อีกไหม มันจะคุ้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยครับ เสือครับ พี่เสือครับ พี่เสือ โอ้ โอ้ยี่สกโดดออกไปแล้ว เสือครับลุยเลย เอาเสือช่วยดึงเลย ช่วยดึงเลย เออช่วยดึงช่วยดึงช่วยดึงเออนั่น เออนั่นแหละ เราจะดึงกันรอบเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะสูบน้ำให้แห้งแล้วก็จะเอาปลาที่เหลือนะครับ ปลาสวายยังอยู่ไหมเนี่ยไม่เห็นดิ้นเลย เออปลาสวายไม่อยู่แล้วนี่ เออมันเป็นหลุดตอนไหนอะพวก ยี่สกอะไรก็ ออกหมดแล้วนี่ เอานี้เทใส่กระมังก่อนไหมแล้วเดี๋ยวไปเทใส่กระชัง ปลาใหญ่ไม่ติดนะครับน่าจะออกไปหมดแล้วครับเพราะว่ามันมีเป็นหลุมนะครับ นี่ครับเราจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็สูบให้แห้งเลยนะครับ เราต้องเอาปลาสวายตัวนี้ออกแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกแล้วครับมันอยู่ไม่ได้ครับ เราต้องเอามันออกแล้วก็อาจจะไปใส่ไว้ในกระชังนะครับ โอ้ โอ้โอ้ คนเดียวจะอยู่หรือเปล่า อยู่นี่แล้วครับอยู่นี่แล้ว เออนั่น โอ้ โอ้ ได้แล้วนะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะมีประมาณ สามโลครับ โอ
โอ้
้
ไอ้นี่
ครึ่งโลไหม
มุดดินแล้วออกมาเนี่ย
ใช่เออนี่ปลาทับทิมครับ เมื่อวานมันไม่เข้าอวนเพราะว่ามันมุดดินนี่เองเนี่ยครับ ดินติดที่หัวมันนะครับ
ครึ่งโลได้
อืม
โอเค
น่าจะเกือบครึ่งโล
อันเล็ก อันแล้ว
ตอนนี้เราจะ เอานวลจันทร์ยี่สกแล้วก็ปลาในออกนะครับเพราะว่ามีพี่เขามารอเอานะครับ อ่ะจับเลย จับเบาๆเนอะอย่าให้มันเจ็บเนอะ โอ้นั้นปลาในนี่เหลืองๆนี่ โอ้ปลาในหลายตัวอยู่นะ
ในทำไม ตัว
ได้แล้วครับหนึ่งตัว ปลาในไซส์ โลถึงไหม
น่าจะไม่ถึงนิดหน่อย
เจ็ดแปดขีดครับโดยประมาณโอ้ ท้องท้องโตเลย นั่นได้มาอีกตัวแล้วเอ้าหลุด อืม หลานชายยังไม่ได้เลยครับวันนี้ <laughs> พี่ชายนำไปสองแต้มแล้ว นั่นหนึ่งจับเร็ว
จับได้แล้ว
ได้แล้วจ้าตัวที่สามของพี่ชายครับปันใน
ฟันนี้
ฮะ
ฟันนี้
โอ้
ไข่เยอะมาก
เดี๋ยว นี่ครับตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้น่าจะมีโลนึงครับมีไข่ด้วยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยพ่อได้ปลานิลตัวเกือบโลครับ น่าจะมีประมาณ แปดขีด ในประมาณครับ หลานชายตามมาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปะไนเด้อปะไน นี่ตัวใหญ่เลย อืม
โอ้เป็น
พ่อได้นวลจันทร์ครับ นี่หนึ่งไม่จับเหรอ
ขาขาขา
อ๋อนี่หนึ่งอยู่นู่น เดี๋ยวหลานชายจะเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่า อัดกันเยอะเดี๋ยวมันตายครับ
ปันไหนวะเยอะล่ะ
นี่นี่หนึ่งได้ปลาในแล้ว
จริงเหรอ
อือ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ซะด้วย
เก่งเก่งเก่ง
ปล่อยไปก่อน
มันหนัก
เดี๋ยวถังถังมาถึงแล้วค่อยจับ อืม
อะไร
มาจับกันต่อครับนี่พ่อมีปลาในอยู่ในมือตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ เหมือนจะ มีไข่ด้วยนะครับอืม นี่หลานสาวก็ได้ครับนั่นหนึ่งต้องมาทางนี้เนอะ อืม ปลาในอีกแล้ว
โอ้ทำไมเดี๋ยวบอกนั่นนี่
หลานชายสองตัวเลยครับ โอ้
ไซบิ๊ก
ตัวใหญ่ทั้งคู่เลยโลกว่าครับน่าจะโลครึ่งละ นี่ครับ ยี่สกเนอะยี่สก อือ
จ้า ฮะ
อ๋อ คราวนี้เราใช้ตัวช่วยนะครับถ้าใช้มือจับอย่างเดียวเนี่ย น่าจะเสียเวลาเยอะครับนี่ครับมีตัวช่วยนะครับสวิง คนละอันเลย ส่วนพี่ชายกำลังทำทางน้ำอยู่นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราจับยี่สกปลาในแล้วก็ปลานวลจันทร์ออกหมดแล้วเราจะสูบแห้งแล้วก็จะล่าปลาช่อนกับปลาดุกกันนะครับ มาเริ่มช่วงบ่ายกันต่อนะครับเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้วครับ ช่วงบ่ายนี้เราจะล่าปลาช่อนปลาดุกแล้วก็ปลาบูนะครับแล้วก็เอาปลาที่เหลือทั้งหมดเลยครับ
โอ้นี่ไง
โอ้นั่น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 ไปแล้วโอ้
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเฮ้ยจะลงน้ำแล้วพี่
เอ้ายังไม่ลงเว้ย
พี่เอาก่อนนะ
จะลงแล้วเอ้ยเออหันหน้ามาทางนี้แล้ว
พี่พี่เร็วๆ เดี๋ยวมันตามยากนะ
นั่นนั่น
นี่
เออเออเออโอ้ไม่ได้จับปลาช่อนนานครับฝีมือตก
นี่
นี่ เราเราครึ่งโลอืม โอ้ ปลาช่อนตัวแรกไซส์สวย
รออยู่นั่นนะ
นี่ครับปลาช่อนไซส์โอ้โหไซส์สวยเกือบโลครับอยู่ตรงนี้
รออยู่นั่นนะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ได้ไหม
อืมโอ้ย
โอ้หลุดไป โอ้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 จะลงน้ำแล้ว
อืม
โอ้ เกือบโลครับตัวใหญ่ อืม โอ้ ใส่ไปเลย
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ล่ากันต่อครับ
อยู่ตรงนี้นั่นสิ
นี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้นั่นนั่นโอ้โอ้ โอ้ เอา นั่นขึ้นไปแล้วโอ้เสร็จเลยอย่างนี้
เออ โอ้ตรงนี้ก็มี
ไปสักไกลเลยเว้ย อืม โอ้ตัวใหญ่ เกือบโลอีกแล้ว ผมดูชัดๆหน่อยใกล้ๆ โอ้
โอ้ สีไม่ไหวว่ะ
นี่ครับโอ้เกือบโลอีกแล้ว
มันก็มาบุญเจอ
จับยากอยู่เนอะน้ำเยอะ
โอ้โหโอ้
โอ้
โอ้
เนี่ยโอ้โหน้ำเยอะไปต้องให้พ่อสูบนั่นแหละไปไปลุมกันตรงนั้นเลยสองคนสองตัว นี่นี่ โอ้
โอ้ ตัวเมื่อกี้ ที่หายเมื่อกี้นั่นน่ะ นี่ ได้แล้ว
กระโดดกลับมาแล้ว
นู่นได้แล้ว
โอ้หลานแชร์ได้แล้วครับตัวนี้ ไซส์สวยอยู่นู่นนู่นไปนู่นแล้วจะเอาสองตัวแล้วจะเอาสองตัวแล้ว
เออไปดู
นี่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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นี่นี่ เอาคนโอ้สามตัว
โอ้สองตัว
ตัวใหญ่พอๆกันเลย
ปลาดุกนี่หว่าตัวเนี้ย
นู่นปลาช่อนไปนู่นละ
ได้ละได้
ปลาดุกอยู่นี่ไหน
โอ้ย
โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่
ปลาช่อนปลาดุกเหรอ โอ้ปลาทู โอ้
อืม
ไซโลครับโอ้โหน่าจะโลกว่าที่ตัวนี้ ใหญ่มากอือ โอ้โห นี่ดู โอ้หลานชายกับพ่อกำลังล่าปลาช่อนมันเลยครับ <laughs> วิธีนี้
ขณะนี้ยังไม่ได้เหรอ
อันนี้ปะนิน ได้แล้วครับตัวใหญ่อีกแล้ว
โอ้ย ได้แล
โอ้สุดยอด้
ว
ฮะ โอ้นี่ครับหลานชายได้ละพ่อก็ได้แล้วครับ พี่ชายกำลังล่าปลาปลาช่อนครับนี่ นี่ครับที่พ่อจับได้เมื่อกี้ครับอืม นี่นี่นี่โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับน่าจะตัวใหญ่อยู่
อืม อืม
โอ้
อืม
ครึ่งโล อืม
นี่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 
นี่นี่นี่มาถึงนี่แล้ว นั่นไปข้างหน้าแล้ว โอ้ปลาช่อนยังมีอีกเพียบครับวันนี้ เดี๋ยวต้องสูบน้ำให้แห้งก่อนนี้ เออปลาแน่นเกินแล้วนี่ตอนนี้มีตัวมีแต่ตัวใหญ่
เดี๋ยว ค่อยๆสูบเข้า
นู่นโอ้ยน้ำปลานิล
เฮ้ยก็อยู่นี่
โอ้ โอ้นั่น นู่น อ๋อ นี่ นู่น <laughs> โอ้ตัวนี้ ยาก
นี่ไงนี่ไง
เจอแล้วครับปลาช่อน กวาดขึ้นไปเลย <laughs> เออไม่รอดครับแบบนี้ไม่รอด โอ้นั่นโอ้นั่นปลานิล
อย่าซ่าอย่าซ่าน้อง
เออเออได้แล้วครับนี่ อย่างต่ำครึ่งโลครับ
โอ้
น้ำปลานิลปลานิล ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยว มันน่าจะโผล่หัวขึ้นมาแหละ ว่ายๆไปก็เห็นหลังมัน อะไรอ่ะ
ปลาช่อนได้แล้ว ครึ่งโลเลยเหรอ
โอ้ตัวใหญ่นี่ อืม ถังอยู่นี่แหละ นู่นอาทิ นี่ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าไซส์สวยอยู่
อืม ขา
โอ้อ๋อได้มาตัวหนึ่งแล้ว
เอา
โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยโอ้แต่ละตัวแบบ ตัวไม่เล็กเลยครับ ไซส์แบบครึ่งโลขึ้นไปอ่ะแต่ละตัวนี่ เก็บตกปลาช่อนกับปลาดุกรอบสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้ รอบสุดท้ายเราจะหาให้ทั่วแล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ งั้นรู้ละ รู้ละรู้ละต้องซื้อสุ่มไว้อันหนึ่ง เอาไหม เพราะว่าช่วงที่แบบเรารีบกลับเงี้ยถ่ายไม่ไหวก็ต้องใช้สุ่มอ่ะ สายสวยอีกแล้วครับครึ่งโลอู้ วันนี้ได้ครึ่งโลเยอะเนอะ แบบว่าสองตัวโลนี่น่าจะเยอะอยู่ครับ เออเรียบร้อย นี่ไซส์สวยอีกแล้ว อืม เงื้อมาเงื้อน้ำยาน้ำยา เสียครับ เสีย ล้างตัวหน่อยล้างตัวหน่อย เออเอาขึ้นมาเลย <laughs> อย่าเพิ่งขึ้นว่ะ อ่าลงแชมป์
อันนี้ก็ซาบาท ปลาใดบุญคุณเอาไปจังบุญน่ะ ห้องมาห้องใครใครได้ก็มา น้องเขามันห้าบาท เนาะ เอวกามันก็โคตร
อ๋อจะเอาจะเอา ปลาอย่างหูเนาะ วันนี้
你不用没学过吗？